ติดตามสินค้าใหม่ๆของร้าน เดอะเบส อุปกรณ์การแพทย์ พร้อมวิธีการใช้งานและการดูแลรักษาสินค้า สามารถกดติดตาม ช่อง เดอะเบส อุปกรณ์การแพทย์ พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของร้าน เดอะเบส อุปกรณ์การแพทย์นะคะ